สวัสดีครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับ วันนี้เรา มาชมกับมะไฟกันก่อนนะครับมะไฟพันทองสยามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 14 เลือกตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยพามา ชมสวนมะไฟสวนบุญบันดาลปากช่องกันก่อนนะครับ ออกทุกต้นนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ มะไฟ พันทองสยามนะครับเป็นมะไฟที่ดีที่สุดนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ เราบอกได้เลยเป็นมะไฟที่ดีที่สุดติดลูกง่ายที่สุดเป็นมะไฟพันเบา ออกผลง่ายติดลูกนี่ไม่รับรองไม่เว้นปีครับเมื่อปีที่แล้วลูก เพื่อนๆได้มาที่สวนเลยนะครับ ได้เห็นแล้วนะครับนี่ สวยงามมากบางต้นก็ยังเขียวอยู่นะครับเพราะว่าเขาออกหลายรุ่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูสิครับต้นหนึ่งเป็น100 โลครับ เป็น100 โล เห็นไหมครับ ดูติดสิครับ มาแวะมาชิมมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ มะไฟพันทองสยาม 18-19 บิกนะครับเป็นมะไฟที่อร่อยที่สุดนะครับ ติดลูกง่ายออกลูกเร็วนะครับ แค่2 ปีเราก็ทำติดลูกได้แล้วนะครับ มะไฟเนี่ยเวลาเราปลูกมะไฟต้องน้ำสำคัญนะครับตอนที่ช่วงที่เขาแทงเดือยไก่ เราต้องเริ่มให้น้ำแล้วนะครับ แต่ปีนี้แล้งมากยอมรับว่าแล้งครับ เห็นไหมครับ มะไฟยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแต่ว่าตรงนี้เราปลูกระบบชิด3 คูณ 3 คูณ 3 3 คูณ 6เดี๋ยวเราก็จะตัดฮะ ตัดเป็น6 คูณ 6นะครับ ก่อนที่เราจะตัดนี้เราเก็บได้3 รุ่น 4 รุ่นนะครับเห็นไหมครับ ดูการติดลูกนะครับต้นหนึ่งเนี่ยเป็น100 โลครับ เนี่ยดูเข้าไปบนยอดนะครับเห็นไหมครับ มะไฟยิ่งใหญ่ยิ่งเก็บมากนะครับ ดกสุดๆนะครับ ดกแบบนี้ทุกปีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราให้น้ำระบบสายยางนะครับ ให้น้ำระบบสายยางแล้วสายยางละเราจะลอยไว้ข้างบน เราจะไม่ฝังลงดินนะครับ หรือไม่นอนไว้กับพื้นนะฮะถ้านอนไว้กับพื้นแล้วปัญหาจะเกิดเรื่อง ลูกน้องจะตัดหญ้าขาดกระจุยกระจายหมดนะครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับสวยงามมาก สวยงามมาก มองไปนะครับ เห็นไหมครับ ติดทุกต้นนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เรามีกิ่งพันธุ์ ส่งทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ มาซื้อที่สวนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นกันนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้หักล้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ใช่ติดเฉพาะด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ติดนะครับ เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ติดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ ถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ดกแล้วใหญ่ด้วยนะครับเมื่อก่อนเราปลูกเหรียญทองครับ เหรียญทองมันจะเว้นปีครับ มันจะ <coughs> ออกไม่ทุกปีนะครับ แล้วก็ออกไม่ดกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะล้มไปแล้วฮะ น้ำหนักเยอะมากล้มไปแล้ว ดูสิครับ นอนแองแมงไปนะครับ เห็นไหมครับ ผลใหญ่นะครับ ดูติดลูกสิครับ นี่ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวเรื่องลมอะครับเพราะน้ำหนักขนาดนี้นี่ ลมมานี่ น่ากลัวครับ ขอบคุณมากครับ สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ กับมะไฟพันทองสยามนะครับ 0866181453 0840817459 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ